สวัสดีครับอยู่กับรายการ กับรถเวนกับผม จอดไว้หลายวันไม่รู้ตาติดไหม เลยหน้าจอนะ นี่51,423โลรถนี่จะว่า6 ปี 7 ปีละ อาย เอาเห็นไหม แม่เอ้ย ไปขับรถชาร์จแบตกันทุกคน ไม่รู้เลยมานะแต่ว่านะ เสียงลมกาวิทนั่นแหละไม่ยินแหละน่าจะหมางแหละ กลับไม่เร็วนะครับ ขับเรื่อยๆไม่เร็วมากโอ้น้ำมันมีร่องขีดไว้ เติมไปนานนัดแล้วนี่ หน้าบ้านตรงนั้นเราเคยพลัดนะครับ เล่นตัวรับไปกันถึงก็ รถโยเกียร์ร่องเท่าหรือว่าเกียร์ร่ามเร็วไม่รู้เบื่อนั้น ถึงก็ลมมันดับหลังโกลมล้น ถึงคนกลับบ้าน ถึงโรไม้เคเล่งออกเหลือ แค่ว่าเอ้าบันตื้อแล้ว กูนอนความอยู่แล้วเอ้าบันเปลือตกลง ไปขับรถเล่นกัน ชาร์จแบตกันชาร์จแบต ไฟโต้งติด ไฟฟาดติดแต่ติด ไฟเดียวติด ข้างล่างติด ติดไหมโอเค go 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 ฝากไว้กันนะครับกับรายการขับรถวินนะ นานๆได้ลงที่ไม่ค่อยได้ลง กับตอนนี้ก็กับ CB150R อยู่นานเลยนี่รถหลายปีแล้วออก7 ปีแล้ว ก็อยากเสือไหมอยู่แต่ว่าเนี่ยก็เดี๋ยว เล่จังว่าก่อน นะครับ จะไปโอมตีเดียวไม่ได้ ป่าระหลายอย่างกับ <laughs> คนรถเก่งมั่งได้มั่งไล่ทิ้งไล่เรื่อง นะเดี๋ยว ขับรถเล่นกัน ซึ่งต่อเช้านี่ทำงานกันแล้วเลยว่าเจ้า มอก ซึ่งรถก็ไม่ค่อยได้ขับรถเครื่องฝนตกก็ได้ขับวางไหน ซึ่งเนี่ยว่าเดี๋ยว สัปดาห์นี้แต่ว่าฝนไม่ตกก็ว่าอีป้า รถเครื่องขับวินมั่งล่ะ ซึ่งก็เดี๋ยวจะ มาถ่าย วิดีโอไว้ให้ ทุกคนได้เล่กันนะ ไม่รู้ได้ยินไหมไม่รู้นี่เร่งปักเดียวนี่ไม่รู้ได้ยินไหมเพราะว่ามัน โตลมนะลมน่าจะก้าวแล้วหน้าหวาน หน้าหวานนะ ซึ่งไม่รู้อินนะโจดีไหมแต่ไม่รู้อินกลองดีไหม อินในนี้ไอ้ตรงหน้าปัดรถนี้ กาเอาไปตามที่ได้ก่อน นะถ้ามีงบก็เดี๋ยว ก่อยเจอโบกลอง แอคชั่นกลองไรมาติดหมวกไว้ เพื่อว่ามุมมองได้มันดีวะนะซึ่งก็ ไม่ต้องกลัวว่าโทรศัพท์อีล้น ครับเรื่อยๆ เด็กเดียวมาจากวิ่งกันครับทุกคน วิ่ง6 โล ว่าอ้อบแหม่เอ้ย อ้อบจนกระทั่งว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้ตังค์ที่ยังอ้อบอยู่เลย ไม่รู้ได้ตังค์ต่อใด ไม่รู้ได้ว่างต่อใดยังอ้อบอยู่ อ้อมไม่หยุด นานนัดเราไม่ได้วิ่ง ลบมาวิ่งอีกแล้วเลยเพราะว่าไม่กี่วัน ก็จัดแข่งบอลในกีฬาวันครูแล้วก็ต้องวิ่งเอาแรงกันจากอีกแล้วทุกคน ก็ฝากทุกคน ติดตามกันนะกับทีมบอล ก็เรียกว่าทีมบอล ครูนายงนะครับลูกลมสายฟ้า นะครับทีมครูนายงนะครับ ลูกลมสายฟ้ากาฝากติดตามไปกัน นะครับก็จะแข่งประมาณวันที่14 15 16เดือนมกรา นะ ซึ่งก็วันพุธนี้ <coughs> วันพุธต่อถึงนี้มีไอ้โน่ มีหุ่นเกลือง ไม่แน่ใจว่าจะเป็นกับทีมเอกชนกับครูเอกชนหรือว่าทีมก้องเมืองที่นะครับไม่รู้ว่าก้องอำเภอเมืองหรือว่าก้องครูเอกชน นะ ก็เรียกว่าเรื่องอุ่นเกลือง วันก่อนซ้อมวันเด็กว่าแม่เอ้ยก้านี่เหมือนอีได้ ไอ้ช่วยกันเบรกขึ้นรถ นักเม็ดเดินไม่ค่อยรอดกับ จ่ายโครงนี่ราวมัด กับ แล้วกาให้ได้ทักรอบนะ ไปกันเลยกับผม Let's go กับรถเว้นกัน ไม่โชว์บิดเดียวกับซากรัวตัวรับบิน ซากรัวตัวรับบินกับไมโทรนี่ต่อไหน ไมโทรว่าคนตายไมโทรเลยนะไมโทรบิด ไม่กล้าบิด แต่เดี๋ยวไม่คุ้มกันกับตัวรับบิน เดี๋ยวก็จะลงแบบเรียวๆแบบนี้แหละนะครับฝากติดตามกันไว้กัน เพราะว่าถ้าตัดต่อกันตัวเดียวมันเรือก็เรียกว่า มันคือตัดไม่เก่งกันซึ่งมันไม่น่าเล่แต่เดี๋ยวพอตัดไม่ ออกถ้าตัดออกมาไม่ดีมันไม่น่าเล่แต่เดี๋ยว ซึ่งลงปันนี้แหละใต้มาปันเรือลงปันนั้นแหละก็ฝากติดตามกันไว้กันนะ ตอนนี้เตะเล่เล่ไว้กาถ้าว่า เป็นรถ ก็คือเชิดเหลืองอะไรแต่ก็เป็นบิ๊กไบค์สมมติถ้าว่าปลอมกันนะกะเล่เล่อยู่ การเนี้ยไม่รู้ว่าเหี่ยวก็เรียกว่า ส่งกระบอดหรือว่าโมตัวริงหรือว่า บิ๊กสกูตเตอร์ได้แบบนั้นเลย เพราะว่า เราเองผมเองมันก็เรียกว่าเรือตัวเล็กตัวเต่าเต้นนั้น นะ แต่ว่าจบกับรถใหญ่ เหมือนกันนี่ก็เหมือนกันเลยเจอมาเด็กๆป้าว่า ป้าว่าโยเหมือนเลี้ยหนังวัวโตอันว่าโยเหมือนเลี้ยหนังอยู่วัวโตอันเลย รู้จักตัวเลี้ยมาทุกคนใกล้ๆเรากันโบเลี้ยตัวเล็กๆกัน ซึ่งหนังวัวโต ก็คือโตมันใหญ่เลยซึ่งเลี้ยตัวมันเล็ก ซึ่งก็เลี้ยมากับรถเลยทีนี้มันว่าโยเหมือนเลี้ยหนังวัวโตเลยวะ แต่ว่าจบนะครับจบ แต่ว่าตาเล่งตึงหลังๆก็ไม่ค่อยมีเวลากับเท่าไหร่นะ ทำงานมั่งได้มั่งมันไล่สิ่งไล่อย่าง นะครับ กันต่อไปก็เนี่ยแต่ว่า เล่ๆก็ ไม่แน่ใจว่าจะเป็น naked นี่ไม่รู้ที่แต่ว่าไม่รู้ว่าจะปอดไหมจะปอดมันก็เหนื่อยจากด่วนนะ เพราะว่าอยากกลับบ่ายๆ ก็น่าจะเป็นโบตัวริงกับไอ้นี่เลยโบบิ๊กคอมพิวเตอร์ ถ้าว่าตามที่คิดไว้ก็ประมาณนั้น ซึ่งทีนี้ตัว XL750 ก็ช่วยเหมือนกัน นะครับช่วยเหมือนกัน แต่ไม่ชอบตรงแต่ว่ามัน โลมันมีอย่างน้อย นะครับไม่ชอบตรงนั้น แต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาผลิตมาจากโรงงานคือแบบไม่มีอย่างน้อยเลยก็ จะได้นะครับจะได้เลย ซึ่งแต่ว่าเป็นบิ๊กสกูตเตอร์ก็ อาจจะนะครับอาจจะเป็น XADV คิดว่า XADV นี่ความสูงน่าจะไม่ใช่ปัญหาแต่ว่า XL นี่ไม่แน่ใจไม่เคยลองหนังเลยที่ ซึ่งก็ถ้าเป็นอีกกายนี่ก็ก้องกล่าวว่าก็จะเป็น Versys650 Versys650 แต่ เล่ๆแล้วน่าจะลำบากสักนิดเพราะว่ารถมันหนักแต่ก้าวว่ารถหนักนะแต่ยังไม่เคยลองหนังเหมือนกัน นะเที่ยงว่ารถหนักซึ่งก็มัน น้ำหนักมันจะเยอะนะครับ การเนี้ยก็ เล่ๆกันไปก่อนไอ้ปลอมก่อน นะครับ ก็ ถ้าปลอมแล้วก็ค่อยมาตัดสินใจกันอีกทีแต่ว่าตอนนี้ ก็คือกับ กันนี้ไปก่อน นะครับ CB 150R นะครับตัวนี้เป็นตัว ABS ที่เจอมาตอนนั้นตัว ABS แต่ก็กลับกันกลุ่มและตะเลงตึงเพราะว่า เจอมาเล็กๆไปลบมาย่อยไม่รู้ตั้งเท่าไรกันกลับกันหมายความว่าฝนตกแดดออกก็กลับ นะครับ ช่วงบกช่วงบัน กลุ่มมันและตะเลงตึงกลุ่ม มันโย ตึงตีนี้ตามว่ามีปัญหาไหมตัวนี้มันไม่เคยมีปัญหานะครับไม่เคยมีปัญหาเลย เพราะว่าเมื่อ เวลาจิกระยะอะไรปนี้ก็ ข่าวซุนใต้มันเครื่องเช็คซุนตลอด นะครับ แต่ว่าเมื่อเปลี่ยนยางเปลี่ยนได้บางทีเปลี่ยนแรงข้างนอกมั่งอะไรนะ มันก็ธรรมดาเปลี่ยนโซ่เปลี่ยนได้บางที กับกา วนเวียนมาแล้วแกถึงบ้านแล้ว ถ้าปันปือก็ ฝาก กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม รายการกับรถวินไว้กันนะครับ คืออยากจะสร้างช่อง YouTube นะครับ ที่เป็นคนตรังนะครับคนตรังเป็นคนสร้างเอง นะครับก็ อยากจะพยายามให้มีคนติดตาม นะครับคอนเทนต์บางที่เนื้อเรื่องบางที่มันเบื่อก็เลยว่า มันไม่น่าสนใจมั้งก็ พยายามจะปรับปรุงนะครับก็เพราะว่านานๆที่ได้ใต้สักที ได้ออกมา ใต้บรรยากาศการขับรถขับไรแบบนี้สักที แต่ถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยวจะ ใต้อะไรเรื่อยๆนะครับจะใต้อะไรเรื่อยๆบางทีกลับไปตรงนู้นมั่งตรงนี้มั่งก็ ค่อยว่ากันนะครับหรือว่าอยากให้กลับไปตรงไหนก็ ลองแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์กันมาได้นะครับก็ถ้าว่า ไม่ไกลเร่งไปได้นะครับในโซนอำเภอเมืองอำเภอยานตะเก้า อำเภอนาโยงอะไรแบบนี้ ครับก็ลองคอมเมนต์มาเลย นะครับก็จะได้ไปใต้ ครับ ตาบันทึกฝากกันไว้กัน กับ รายการกับรถเว้นกับปุ้ม